สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ากลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทาง หวยเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ เมื่อวานนี้เขาตัวเน้นครับเขาสองตัวเลยครับ เขาวีกับปกติ ปกตินะครับ ครับ นี่แหละครับตามนี้แหละครับให้วิ่งรูดหาก็สามตัวเดียวหา เน้น หาสี่สามสี่ครับ เขาสองตัวเจาะก็หาสี่สามสี่ครับเขาปกติหาสี่เขาวี สามสี่ครับสี่สามครับ ปังปังปังครับเมื่อวานนี่เขาสองเจาะเลยครับเขาตัวเน้นพร้อมครับ ครับมาตามกันต่อครับเลขเด่นมือนี้ครับ เจ็ดห้าแปดสามสี่ครับ ถ้าสองตัวครับวิ่งรูดสองตัวเป็นเจ็ดก็หาครับถ้าตัวเดียวเน้นๆตัวเดียวก็ เจ็ดครับ วิ่งรูดเน้นตัวเดียวเป็นเจ็ดครับ ชุดสองตัวเจาะครับแนวทางสองตัวเจาะ เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่ห้าแปดห้าสาม ห้าสี่ห้าหกครับ รู้สึกว่า วี ไอ พี สิเข้ามาตลอดแล้วครับพักหลังๆเขา วี ไอ พี หลายครับ ชุดสามโตครับ แปดเจ็ดห้าเจ็ดห้าสาม สามสี่แปดสามห้าแปด เจ็ดห้าห้าครับ มักเบิ่นห้าห้าครับ ชุดเน้นครับตัวเน้นครับเน้นแปดเจ็ดห้าครับ แปดเจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าครับ เน้นแปดเจ็ดห้าครับแปดเจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ใส่เป็นแนวทางไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักเลขชอบ เลขที่ได้มามาตรงกันกับจัดครับ แต่สาย เซฟเซฟสายประหยัดก็ เอาเฉพาะตัวเน้นก็ได้ครับ ประหยัดบ่เอาทุกตัวครับ คัดตัวเน้นมาให้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ผู้ใดมาเบิ่งก็ ขอให้โชคดีเด้อครับขอบคุณที่เขามาทักมาทายกันครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ครับเป็นกำลังใจให้กันครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ